สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ ก็พามาชมเลาะสวนนะคะ อันนี้เป็นต้น เอ่อชื่อ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ นะไม่ใช่ watercress นะคะ แต่บางคนก็เรียกว่า watercress คราวนี้พี่ศิริก็จะมาเก็บ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เก็บเอายอดอ่อนๆนะคะ พี่ศิริจะเอาไปทำ สลัดนะทำแซนด์วิชนะเป็นแซนด์วิชไข่ สำหรับ มื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักเป็ดก่อนแล้วก็ค่อยเข้าครัวนะคะ ไปช่วยกันเก็บนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ศิริ Kitchen นะคะ เอ่ออยากจะบอกเพื่อนๆว่า สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas and Happy New Year แล้วก็พี่ศิริจะขออวยพรเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆ YouTube ที่เป็นคนไทยนะคะ ขอให้สุขสันต์ในวันคริสต์มาสและก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายนะปราศจากโรคภัยนะ แล้วก็ ให้หลุดรอดพ้นจากโควิดกันทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับเพื่อนต่างชาตินะคะ เพื่อนต่างชาติ um, I wish Merry Christmas, uh, Happy Merry Christmas today, and I wish all friends and all the most people of the world and all the most of friends come to visit me in my channel P Siri Kitchen. So I wish you be to good health and a good time and to be uh, lucky. Have a nice days. Merry Christmas. Thank you. We were lucky everybody. ไปค่ะเพื่อนๆไปเก็บผักกัน นะ วันนี้ทำสลัดแซนด์วิช เอ็ก แซนวิชเอ็ก เราจะใช้ยอดอ่อนๆแบบนี้เนาะเพื่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นไหมนี่นะคะ งามมากเลยนะเพื่อนนะ ตัดแล้วเดี๋ยวมันก็แตก แล้วก็ตัดเอายอดอ่อนๆ สลัดกันนะคะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บต่อนะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ เราก็เข้าสวนไปเก็บ ใบ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เพื่อมาทำสลัด เสร็จแล้วเราก็นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะทำแซนด์วิชไข่ในวันนี้นะคะ ไข่เนี่ยคือเราจะใช้เป็นไข่ต้มนะคะเพื่อนนะ แล้วก็มีขนมปัง toast นะ เป็น toast ค่ะ และมี butter เนยเนยเค็มนะคะ และก็ใช้ ตัวมายองเนส นะ เป็นมายองเนส แล้วก็อันนี้จะเป็นสำหรับ สลัดน้ำใสนะ เราก็จะใช้ทำเป็นน้ำสลัดนะคะ ใช้เป็นน้ำสลัด ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมวิธีการทำกันเลยนะคะเพื่อนนะ ว่าแซนด์วิชของพี่ศิริ ในวันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปติดตามชมนะคะ เพื่อนๆสิ่งแรกเราจะนำขนมปังนี้ไปอบนะคะ ไปอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ค่ะ ไปอบใน ก็เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ ว่าพี่ศิริก็จะมีใช้ตัว หอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ นะ เพื่อเร่งรสชาติความหวานให้กับแซนด์วิชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหอมกันเลยค่ะ หอมเราก็ จะใช้วิธีหั่นแบบ กลมๆอย่างนี้นะคะ สไลด์ พี่ศิริไม่มีตัวสไลด์นะเพื่อน แล้วก็หั่นเอา หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะ รู้สึกจะมีน้องมดนะเพื่อน มีน้องมดไม่ได้รับเชิญ อ่ะเราจะใช้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อน เราก็จะไปเตรียมขนมปังนะคะเพื่อน เพราะว่าเรา เอาไปอบรมร้อนไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมามิกซ์เครื่องสลัดกันก่อนนะ น้ำสลัด น้ำสลัดเนี่ยนะ เราก็จะใช้เป็น มายองเนสนี่แหละนะ หนึ่งช้อน ใช้แค่หนึ่งช้อนเนี่ยนะ แล้วก็ ใช้ตัวนี้น้ำใส เราก็จะ เขย่านิดนึง เอาไปทำ มิกกับ มายองเนส ก็กะเอาเนาะเพื่อนๆ ไม่ต้องอัตราส่วนเท่าไหร่หรอกนะคะ แล้วก็ มิก แล้วเราก็จะนำมา เทใส่ที่ เอ่อตัว ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะใส่ผักเป็ดญี่ปุ่น ราดลงไป ลงไปเลยนะคะ นี่เราก็มิกเข้าไปเลยเพื่อน เราทำเบาๆนะคะ ผักมันจะช้ำนะเพื่อนนะ นี่ค่ะ นี่เราก็มิกไว้แล้วนะคะ ไม่ได้มีอะไรยากนะคะเพื่อนสำหรับครัวพี่ศิริ นะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้เราไปนำขนมปังกับไข่ มาค่ะเพื่อนขนมปังเราก็สุกแล้วใช่ไหมคะ วอร์มแล้วเรียบร้อย เราก็จะทาเนยลงไปที่ขนมปังนะคะ ทาเนยลงไปก่อนแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย หอมหัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆตามด้วยหอมหัวใหญ่ นะ เสร็จแล้วก็ วางไข่ ลงไป วางไข่ลงไป เราก็ จะใส่ ผักสลัดลงไป นะอันนี้เราเน้นผักนะคะเพื่อน ไม่เน้นเนื้อสัตว์ นะคะ ก็ จะใช้แผ่นทับลงไป นะคะก็ทาเนยลงไปสักหน่อย อันนี้ไม่อ้วนหรอกค่ะเพื่อนๆ
ทำอะไร โอ้โหทำแซนด์วิชเออจะได้กินแซนด์วิช แซนด์วิชแซนด์วิช
นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เราก็ ประกบลงไป หนึ่งแผ่นนะคะนี่ ประกบลงไปเสร็จแล้วก็จะ เอาเนยทาตรงนี้อีก ค่ะ ไข่ ก็ เอาไข่ขึ้นไปวาง นะ ต้องยากนะคะ แล้วก็ ใส่สลัดลงไปอีกนิดหน่อย นี่ค่ะเพื่อนแล้วเราก็ จะประกบอีกชั้นหนึ่งด้วยขนมปังเหมือนเดิม นะ เท่านี้เองก็เป็น สลัดแซนด์วิชของพี่ศิริเรียบร้อยสำหรับอาหารมื้อคลีนนะคะ มื้อคลีน เราไม่เราจะได้ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะแล้วก็หั่นผ่าครึ่งเลยเพื่อนๆผ่าเป็นมุม อย่างนี้นะสามเหลี่ยมแบบนี้ก็จะได้แซนด์วิชหน้าตาสวยๆเพื่อนๆง่ายๆนะแซนด์วิชของพี่ศิริง่ายมาก นะคะคุณจะทานอาหารแบบคลีนคลีนและง่ายๆนะ นี่คือประโยชน์ของ เอ่อ ประโยชน์ของ ผักเป็ดญี่ปุ่นที่เราปลูก นะในสวนเราเองเห็นไหมคะ ก็สวยงามนะ หากเราจะ ใช้เราอยากเพิ่มเป็น เนื้อไข่อีก เราก็ หั่นลงไป นะ ใช้ไข่เพิ่มแล้วก็หั่นไป เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสำหรับเมนูแซนด์วิชของพี่ศิริในวันนี้นะ ก็จะหั่นยากนิดนึงนะ ร้อย สำหรับเมนูแซนด์วิชวันนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะไปทานมื้อกลางวันด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ เป็น พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แซนด์วิช สลัดแซนด์วิชนะคะเป็นสลัด ผักเป็ดญี่ปุ่นแซนด์วิชเรียบร้อยค่ะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อน ใครที่ ชอบทานแบบไม่อ้วนนะคะทานทำทานได้เลยนะคะเพื่อน แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ ก็จบแล้วเสร็จสมบูรณ์นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ